โอ้ขอบคุณมากๆครับขอบคุณสกู๊ปครับ หนึ่งพัน ดาวขอบคุณมากๆครับ ตบมือให้รัวๆเลย หนึ่งพัน ดาว
เอส เอ็กซ์ กูโคสเอ็กซ์ ส่ง หนึ่งพัน ดาว ขอยาสุดะสามแต้มได้มั้ยครับ
ได้เลยครับเดี๋ยวจัดให้นะครับผม ยาสุดะมันคือตัวไหนเราไปหาก่อนนะครับมันคือใครอะยาสุดะ
บีจี
อัพคลาสก่อนจัดไปคลาสเอสเต็มความสัมพันธ์มีแล้วอ่ะจัดไปมี skill อะไรบ้างไม่เคยเล่นเลยนะตัวนี้คือไม่รู้จักด้วยซ้ำ <laughs> อ่าเดี๋ยวเปลี่ยน rune นะเราทำคอนเทนต์นะครับยาสุดะสามแต้มนะครับใช้ rune สามแต้มนะครับจะเป็น rune อันนี้นะครับผม ลักษณะก็บวกสามแต้มนะครับผม
ไม่ต้องกดเกมหรอก
เราได้แขกรับเชิญมาครับทีม
เฮ้ย
จี เอ็น นะครับผมบ็อกช็อตนะครับจะจะมาช่วยเราทำคอนเทนต์นี้นะครับมาดูกันนะว่าจะสำเร็จหรือเปล่า อ่ะแล้วเจอทีม <laughs> เจอทีมนะครับผมจัดไปนะครับ เอ็ม ดับเบิลยู พี เจอยาสุดะสามแต้ม มาแล้วครับผมยาสุดะสามแต้ม จัดไปครับเปิดไปก่อนหนึ่งลูก แล้วยังไงโอ้โห rebound แบบนี้ เอ็ม วี พี เลยดีกว่า จัดให้อีกลูกรบกวนเฉย อืมโดนจุนติดพรสวรรค์นะครับ อะไรล่ะครับ
もっと
เขาทำแต้มเฉย
もっと褒めてくれ。
รอพี่ตั้มเปลี่ยนเก้าอี้ก่อน เดี๋ยวพี่เปลี่ยนเก้าอี้พี่จะลอง stream อีกทีนะ
ได้นะ
มันก็มาดิครับ ชุดพื้นที่
俺が海南のリバウンダーだ。
อะไรสักอย่างพื้นที่ว่างมีโอกาสยิงลงสูงอ้าวมาแล้วนะครับผมเปิดไปสามแต้ม
ฮัลโหลตั้ม
เดี๋ยวเขาต้องต้องออกมาปิดละ
ตั้ม
อะไรนะ
เปิดไมค์ไหม
โอเคเปิดแล้ว กำลังมันนะเมื่อกี้กำลังมันนะ อืมเสียดาย
もっと
อินตบหนึ่งเลยเดี๋ยวให้พี่บอลเขาตบสอง
もっと褒めてくれ。
โอเค ได้
แล้วยังไง ก็มาดิครับโล่งๆไป โอ้โห
ไม่ลงอ่ะเด้
จุนเขาเอาเรื่องว่ะ จุนเขาเอาเรื่องแล้วปิงขึ้นนะครับจังหวะนี้แปดสิบกว่า
แปด เจ็ดสิบกว่า
อือหือยังไง อ๋อวันนี้เหมือนทูอินเทอร์เน็ตเขา <laughs> ทูอินเทอร์เน็ตเขาซ่อมอินเทอร์เน็ตหรือเปล่าเหมือนเขาส่ง message มานะจำไม่ได้ว่าวันไหนน่าจะวันนี้นะครับ
俺が海南のリバウンダーだ。
พนักงานบอกว่า
โดน
負けないぞ。
พนักงานบอกว่าขอปั่นแรงก่อนจะแพ้
แล้ว แล้วคือมาแบบกำลังกำลังทำคอนเทนต์นะคือมัน lag อะไรตอนนี้นะครับเมื่อกี้เล่นไม่แหลกเลยอะ
俺が海南のリバウンダーだ。
จัดไปดิครับรบกวนรุนแรง ปั๊ม rebound ไปอืมซากุปั๊ม rebound หล่อเท่ ขำสนาม Vcash สู้ๆเอ้ยเขาเชียร์เราสนามอะ สวยครับ
俺が海南のリバウンダーだ。
สนามอุตส่าห์เชียร์อุลปิงหนักปิงหนักปิงหนักไม่ลงนะครับจังหวะนี้ยังไง
パワーだけじゃ俺に勝てないぜ。
power มานะครับไม่กลัวโดนบล็อกนะครับผม power ของปลอม
どうだ、
รอก่อน
นะติ
見たか。
เถอะ
กอแลของปลอม
รอเราก่อนเถอะ รีบไป
もっと
<laughs> ก็หนูอันติมาตั้มก็ต้องจัดไปดิ
もっと褒めてくれ。
ตัวสกียังไม่ไปเลยโดนโบกหน้าไหมลงไปคุยกับล่ามะม่วง
สวยครับต้องงาน
นี่ไง
โอ้โห พลาดอ่ะอ้าวสวยดิ
しつこい。
สปรินต์ไปนะครับ เอออ๋อสปรินต์แล้วจบแบบไวได้
もっともっと褒めてくれ。
สูสีสูสีห้าต่อแปดนะครับเดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอยาสุดะก่อนยาสุดะตอนนี้ไม่ว่างนะไม่ว่าง อุ๊ยมีคนล้มโอ้เสียดาย
負けないぞ。
นี่ไงมีคนล้ม
สวยครับ ไม่ลงอ่ะ
どうだ、見たか。
<laughs> ทำไมไม่ลงเลยอ่ะ
おい。
<laughs> แล้วเขายิงลงอ่ะ
เป็นการขิง
โอ้โหขิงเกินฟู ฟูจิมะ
ชมไปหลายรอบแล้วเนี่ย
อ้าวแล้วจุนยังไง
容赦するなよ。
จุน
勝負してやるよ。
อืม
もっと
ดูแล้ว
もっと褒めてくれ。
ดูแล้วไม่น่าจะรอดนะ จุนเขาอันติไปแล้วไม่เป็นไร
รอดรอดก็ รอดก็เกินไป ใครจะรอด
เราชาบูแล้วยิงนะครับผม
俺が海南のリバウンダーだ。
หลอกนะครับยิงอีกหนึ่งจังหวะนะโดนไปนะ
負けないぞ。
นี่ไงโดนไปดิ
ครับ ไม่ <laughs> ใครถีบสกุ <laughs> ใครแอบถีบสกุไม่รู้นะเมื่อกี้สองทีเลยนะ
ガンガン入れてやる。
โอ้แกล้งสกุอ่ะ จัดให้ดิครับ
นี่ไง
負けないぞ。
อ๋อมันเลี้ยงได้สองจังหวะด้วยอ่ะ
負けないぞ。
<laughs> ใครแกล้งสกุอ่ะคือโดดถีบสกุล้มอ่ะ
どうだ、見たか。
เออยังไง เอาดิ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 
เขาก็อยากโชว์
นี่ steal steal
นี่ไงเขาก็อยากโชว์
steal steal นี่เป็นไงล่ะ
เขาอยากโชว์เหมือนกัน
อืมเถื่อนเกินก็มาดิครับ
สองตัวแล้วนะ
โอ้ไม่ลงอ่ะ
ไม่ลง ยากจริงๆเลย
อืม โอ้โหไม่ได้อ่ะ
どうだ、見たか。
โบกหน้าโยก
しつこい。
ศึกสามแต้มแล้วตอนนี้กำลังสามแต้มรัวๆนะครับอันติมันทำอะไรได้เดี๋ยวยาสุดะ
ตัวนี้ไม่ ควรสามแต้มเลย
しつこい。
โอ้โหแล้วไม่ได้บอลนะครับจังหวะนี้แล้วเขาสามแต้มยัง
อัพไง
パワーだけじゃ俺に勝てないぜ。
เอาแล้วเราได้บอลแล้วนะครับผมยังไงสกรีนขนาดนี้ ไม่ลงอยู่ดีแล้วลูกแรกมันลงคือมันฟุกใช่ปะ
ตีไหม น่าจะใช่
โอ้โห
โดนไปดิ
負けないぞ。
งงไปดิ
ตกลงไปคุยกับล่างมะม่วง
อืม
ไปคุยกับล่าง
パワーだけじゃ俺に勝てないぜ。
แล้วตบกันรัวๆแล้วเกมนี้ ไม่ลงสามแต้มไม่ลงจากครึ่งสนามไป
โอ้ ตกขนาด
ภารกิจนี้ไม่สำเร็จนะ มันเหมือนจะยิงลงนะครับ ตอนแรกนะ อันนี้รูนกันรบกวนเลเวลสี่ด้วยนะ แต่ แต่มันยิงไม่ได้ มันไม่เหมือนพวก พี เอส จี นะ มันเป็น พี จี ใช่ปะ แต่ถ้าเป็นฟูจิมะนะ มันยังลงบ้างนะครับ ตัว ตัวนี้มันแบบว่า แห้งเกิน คือยิงไปเยอะมากนะ ลงลูกเดียวอะ ไม่ได้นะ ตัวนี้ยิงสามแต้มไม่ได้นะครับ ใครจะเล่นนะ ไม่ต้องใส่รูนสามแต้มนะ สงสารซากุ เออ ซากุโดนแกล้งอะ โดนเตะรัวๆเลย